ได้ยังหนักกว่าน้องกว่าไหม จะบอกอะไรถึงแม่เปล่า ตีน้อย
เดี๋ยวนะน้อง เอาการ์ดขาอยู่ใกล้
ออกัสถอยมาลูกเดี๋ยวโดน
เดี๋ยวจะกรี๊ดให้ดู
How you feel, Michael? Okay. It's okay, okay. Good job นะ I looking you the leg first now นะ Let's change for the color นะ Okay, go.
ลุยมันจะรู้
เอาไปงั้นนะครับเออเอามืองั้น เอาน้ำหนักไปข้างหลังนะครับคุณพ่อคุณพ่อน้ำหนักไปข้างหลังนะครับ
ตีจับดี
โอเค go. ไอ้เสื้อเหลืองช่วยหน่อยไอ้เสื้อเหลืองช่วยยูหน่อย
ๆโอ้โห ลาทิ้งทุกอย่างอ่ะ
โอ้ โอ้ ทำไมเราโดนแรงอยู่คนเดียววะเนี่ย ก็มึงตัวเล็กเดี๋ยวเอาด้านหน้าบ้างด้านหน้าบ้างด้านหน้าบ้าง
ด้านหน้าบ้างด้านหน้าบ้าง น้อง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 ผู้ชายช่วยเดี๋ยวช่วยเอาลงหน่อยนะครับ
เอาหลังเราก็เดี๋ยวเลย
หน่อยนะ ช่วยกันหน่อยครับ เอ๊ะ How you feel, Michael?
ว้าว
โอ้ยยังเดี๋ยวเลย ไม่เอ้ยไม่ขึ้นลงแล้วคนอื่นไม่ขึ้นโคตรเร็วเลย เร็ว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  เอายัง
เอาลงมาเกินออกก่อนครับเอาน้ำหนักก่อนโอเคช่วยหน่อยครับน้อง